การผจญภัยครั้งแรกนะคะ ของชอปเปอร์และลูฟี่ วันนี้ จะพาเด็กๆ ไปเล่นทุ่งหญ้า ไปชมนกชมไม้ชมน้ำนะลูก อยู่ในบ้านมานานแล้วนะคะ พาไปเปิดหูเปิดตา นอกบ้าน ตอนนี้ก็ตื่นตาตื่นใจกับอะไรก็ไม่รู้ ไปไหม กล้าไหมกล้าไปไหม กล้าหรือเปล่ากล้าเปล่า รอติดตามการผจญภัยของเด็กๆได้นะคะ ฝากช่องหน่อยเร็วนิยม065โอ้ยไม่ใช่มันไม่ขายของเลยลูก
โอ้ย
แรมพัดพาเราค่ะ ทำMV เหรอลูกฮะ
นี่ทำอะไรใหม่ดิ
อะไร <laughs> โอ้ยไปแกล้งมันทำไมชอบแกล้งมันฮะ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ โอ้มาเยอะขนาดนี้ทำใส่จบเลย
ไม่ห่างเลยนะกลัวลูก ไม่ห่างเลยรู้แล้วรู้แล้วว่ากลัวรู้ ครั้งแรกนะคะที่ออกมา ข้างนอกแบบนี้ เด็กๆกลัว
เต้นไม่เคยมา
ใหญ่เลยกินใหญ่เลย
ไอ้เส้นนั้นมันจะไปโผล่ตรงนั้นทำป่าแล้วนะ ดูอยู่ดูเส้นทางอยู่ไม่ใช่ไม่ดูแต่ว่าทางมันซับซ้อนแล้วเวลามันจำกัดไงก็เลยว่ากินทางตรงดีกว่า
ไปจนภัยลูก ไปเลย
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
ฮะ ว่าไงคะ ฮะ ว่าไงคะ คะ ว่าไงคะ ไปไหนจะหาพ่อหาแม่ หาใคร หาใครหาใครดีโอ้กลัวกลัว
รสชาติก็ดีด้วย ต้องชิมก่อนยังไม่ได้ชิมเลย ชิมแล้ว ตอนหมักไม่ต้องชิมตอนมันอยู่ในเนื้อดิ เออ
กลัวเหรอคะ หนูกลัวหนูไม่อยากออกข้างนอกเลย ไปบ่อยๆจะได้ชินลูก แต่เก่งแล้วนะนั่งรถไม่ร้องเนี่ยเก่งมากๆเลย <laughs> มันจะปีนเสื้อไม่ได้โอ้ย แมวขี้กลัว โอ้ ว่าไงคะ ว่าไงคะโอ้ย <laughs> โอ้ยเลี้ยงลูกเด้อบ่ได้เวียกดอกมือนี่เดี๋ยวแม่จะย่างให้เขาก่อนเนี่ยเด็ก
สำคัญเวลาเขามีปัญหามึงไม่ใช่
ๆบ่ได้เฮ็ดหยังดอกมือนี่
ที่ปรึกษายามเขาดีกันมึงก็ไม่
ลูฟี่ชอปเปอร์กลัว ไม่กล้าไปไหนเลย ไปลูกไป
มันไม่ใช่ความรักมันคือความเวทนาคนที่
ไปประจนภัยไปไปสำรวจเร็ว ไปสำรวจเร็วนี่
มาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่มันเป็นความจันไรของโชคชะตาเป็นรองมันช้ำ
ที่เดิมซ้ำ
โดนเหยียบโดนย่ำอยู่ส้นบา
ๆไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหน มาไหมคะ มานี่มา ไม่รู้ใครติดใครเนี่ยฮะ แมวติดคนหรือคนติดแมวเนี่ยฮะ สำหรับวันนี้นะคะที่พาแมวเหมียวมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำ อะไรนะขี้เหล็กนะคะ ที่นิคมคำสร้อยนะคะ ลูก ปรากฏว่าเด็กๆกลัว การผจญภัยติดงอมแงมเลยไม่กล้าไปไหนเลย <laughs> เดี๋ยวคงต้องพาออกไปข้างนอกบ่อยๆนะคะ จะได้บรรเทาความกลัวลงบ้าง อันนี้ตอนแรกกังวลว่าแบบถ้าปล่อยแล้วแบบจะเดินไปนู่นไปนี่จะไล่คุบกันยากนี่ไม่เลย ไม่กล้าไปไหนเลยติดคนเลย ติดกันเป็นปาท่องโก๋เลย